นี่นะฮะที่ผมบอกว่า ตะกร้าที่เขา เอาไว้ที่ ตามจุดต่างๆในเมืองนะครับ มันสำคัญมากนะครับ คุ้นมากนะฮะมีกระรอกขาวด้วยครับฝั่งนู้นมีกระรอกขาว นี่กระรอกดำนะฮะ คือถ้าไม่ ขอให้ทุกท่านได้ เอากล้วยนะนี่เนี่ยกระรอกขาวแล้วเนี่ยอันนี้กระรอกขาว กระรอกมีความสำคัญกับระบบนิเวศนะครับนี่คุ้นมากครับเดี๋ยวลงมาเลยครับ คุ้นมาก กำลังตัดสินใจว่าจะลงมาดีไม่ลงมาดีลงมาละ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  ลงมาละเห็นไหมคุ้นมาก คุ้นมากครับเนี่ยตัวนี้ก็ตัวสำคัญเลยเนี่ย <laughs> น่ารักไหม เห็นก็เอากล้วยเอามะละกอมาใส่กันนะครับ หน้าวัดใหญ่นะฮะสวนชมน่านสวนกลางเมืองมีหมดครับ ขอบคุณมากครับ